ผู้บัญชาการทหารบกนะคะเสียใจต่อเหตุปะทะขัดขวางการเลือกตั้งจนมีผู้เสียชีวิตที่หน้าวัดศรีเอี่ยมเมื่อวานนี้ขณะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะก็ระบุว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจในการติดตามคดีส่วนการเลื่อนวันเลือกตั้งรัฐบาลและกกต.จะหารือกันเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวเพียงสั้นๆภายหลังเข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบปีที่ 56 ถึงประเด็นการเลื่อนวันเลือกตั้งว่าวันพรุ่งนี้ฝ่ายการเมืองนำโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมน่าจะมีการหารือร่วมกับฝ่ายคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ส่วนกรณีที่มีการลอบยิงนายสุทินธราทินผู้ประสานงานกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.ที่บริเวณวัดศรีเอี่ยมเขตบางนาขอให้ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งน่าจะให้คำตอบได้ดีกว่าทหาร ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศและพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือต่างปฏิเสธที่จะสัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนโดยได้แจ้งฝ่าย กิจการพลเรือนนะคะว่างดให้สัมภาษณ์เนื่องจากสถานการณ์อยู่ในภาวะที่อ่อนไหวหากมีการโต้ตอบเกรงว่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์เสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้ง แต่ว่าพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยค่ะว่าผู้บัญชาการทหารบกเสียใจต่อเหตุการณ์การปะทะกันที่หน้าวัดศรีเอี่ยมและมีความเป็นห่วงตลอดจนกังวลต่อการใช้ความรุนแรง ต่อจากนี้กองทัพจะประสานไปยังศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.เพื่อพิจารณาปรับเพิ่มมาตรการการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะตามท้องที่ต่างๆที่มีผู้รับผิดชอบหลักตามสายงานปกติอยู่แล้วซึ่งจะเน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น โดยเหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่อยากให้นำมาขยายความเพื่อเพิ่มเติมความขัดแย้งเพราะว่าจะกระทบต่อการแก้ปัญหาในภาพรวมส่วนเรื่องของคดีเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ